วนาที่ธรรมศาสตร์รังสิตมีผมมีคุณไอติมพรรคก้าวไกลมีคุณอรรถ
สวัสดีค่ะ
ประชาธิปัตย์ครับ ทุกคนพูดตรงกัน
กินซาบูซาบูจ้า
ทำใหม่สว250
นี่จ้ะ
ไม่ถูกต้อง ผมก็เลยบอกว่า
มื้อนี้กินหม้อไฟจ้ะ
ประกาศออกมาตรงนี้ ว่า
แคนๆผู้เดียวคือเก่า กินแคนๆ รสชาติคิมจิ ผักดองจ้ะ เกาหลี นี่ค่ะ รสชาติผักดองจ้ะเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว
รัฐธรรมนูญนี้
ง่ายๆ สบายๆ แค่เราตักน้ำซุปมันลง
และพร้อมจะยกมือให้ประยุทธ์
เราก็สิได้น้ำซุปที่อร่อย โดยที่บ่ต้องปรุงอีกจ้ะ
นอกรอบ
เนี่ย แบบนี้จ้ะ
ประยุทธ์ชนะ ผมว่าถ้าเขาชนะก็ต้องให้เขา
จ้า แบบแซ่บ บ่ทันได้กินแซ่บแล้ว เข้มข้นออกเผ็ดจ้ะ
ต้องสู้กัน มันถึงจำเป็นต้องแลนด์สไลด์ไง
หมูกระทะบ้านเฮาจ้ะ หมูทะ
ก็ใช่ครับถ้าว่า
หมูทะญี่ปุ่นเฮ้ย
ประชาชนส่วนใหญ่
ที่นั่งนี่ก็ได้
ต้องเคารพตามนั้น
ไว้นี่ก่อนจ้ะ
ประชาธิปไตยเนี่ยจับมือกันเลยบอกว่า
ปิดไว้ก่อน บ่มีหยังดอกจ้ะกินกับหมูบำรุงไขมันจ้ะ
แต่ว่าทางโน้นเขาไม่รับอ่ะ
อากาศหนาวเราต้องกินมันๆนะจ๊ะ จะได้ไม่หนาว
ทางโน้นเนี่ยพูดเนี่ยนะ เหมือนเราทุกอย่างนะแต่ทำ
แล้วก็เต้าหู้ยี้เต้าหู้ธรรมดาจ้ะว่าไป
ความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลไม่มี
นี่เลยจ้าผัก
นะอธิบาย
เอาเจาะเอาเจาะสินเข็มทอง
แต่ว่าทำอย่างที่ชอบ
จะปิดไว้ก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
โอ้นี่มาเจอ
เราต้องกินเผ็ดจ้ะ
ใหม่นะเบรกแรกของเรานะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
เพราะว่า
เราสี่คนก็ต้องลาไปก่อนนะขอบคุณ
เราเป็นคนไทยเราต้องกินเผ็ดจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากจ้ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะ หนาวจ้ะหนาว
切るところ間違ってます。冬安ミルクフェアですから。
なんだと
あれアニメになってるなあ、冬安ミルク知っとるぞ。
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะมีวุ้นเส้นด้วย
高騰しておる。さらに
さらに冬休みで給食がないから消費量が減って酪農家の皆さんが
เจ้าสินจ้า
ローソンはもともと牛乳屋さんだから牛乳乳製品の消費拡大を応援して、しかも栄養豊富なミルクでみんなの健康も応援しちゃおうというプロジェクトを始めたんです。
いや、わしが説明してたのに。
เอาเจ้าสินเอาหม้อให้มันเดือดบ่จ้ะ ลักษณะที่หม้อบ่ทันเดือดเราก็สิกินน้ำ น้ำผลไม้ก่อนจ้ะ
年末年始は街カフェがお得らしいぞ。
น้ำผลไม้จ้า ผลไม้ดองจ้า
ยาสีฟันสูตรใหม่จากสารสกัดธรรมชาติ ช่วยให้ปากสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น ใช้ได้ทั้งการแปรงฟัน และใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากได้ในตัวเดียวกัน ยาสีฟัน Voice Toothpaste ลมหายใจหอม
กินให้ได้ กินให้แซ่บ
ในเสียงของคุณกล่องละ 190 บาท พิเศษ 3 กล่อง 450 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้
กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินนะจ๊ะ
voicetv.co.th
เดือดยังหม้อ ปิกนิก ปิกนิกที่บ้านจ้ะ
ไม่ใส่แป้ง ไร้วัตถุกันเสีย ทานเล่น
มาสมัยแขนแต่เนาะพี่น้อง
ข้าวก็ดี
แขนแขนจ้ะ
ใช้วัตถุดิบอย่างดี เลือกเฉพาะ
เดือดหรือยัง
ที่ให้ความอร่อยสูงสุด ทานง่าย
มาท่านเดือด
ถุงซิปล็อก พกพาสะดวก
มาท่านเดือดกะชนแก้วจักหน่อยจ้า
สไปซี่ หม่าล่า พิเศษ ซื้อ 5 แถม 1 ราคาเพียง
น้ำส้มจ้ะ
245 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza
เดือดเร็วเนาะ
voicetv.co.th
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส Voice
มันจะมีหลายอย่างเด้อจ้ะนี่
สูง
ส่งมาแต่เมืองไทย
วิธีที่สะอาด
บ่แม่นร้านอาหาร
สากล มั่นใจได้ว่า
ร้านอาหาร
ไม่มีสิ่งแปลกปลอม
เกาหลี
ต้มสุกปรุงรส Voice ขวดละ 49 บาท พิเศษ 3 ขวด 120 บาท เก็บได้ 1-2 ปี ไม่ต้องแช่เย็น ผสมรสชาติแห่งประชา
มื้อนั้นไปเดินเล่นกันเลย จัดซะ ของไทยทั้งนั้นเลยจ้ะ
สนใจสั่งซื้อสินค้าได้
กินเผ็ดๆ แซ่บๆ
Voice Plaza shop.voicetv
รสชาติคนไทยจ้ะ
th
คนไทยมากินเผ็ดนะ ก็ต้องกินเผ็ดเนาะ
ได้ค่ะ
เออ อุ่นบาดเนี่ย เดือดยัง ยัง โอ้ย น้ำแดงแจ๋เลย
โอ้ พี่ใส่ใจตัวเองยังไงเนี่ย
พูดได้เหรอคะ พี่ก็กินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ออกกำลังกาย และเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ค่ะ
แหม แล้วอะไรอีก
ยังบ่ทันเดือดจ้ะ
ออมเลือก เอ็มคาเซโรล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงเวลาที่ Voice Plaza จะนำสินค้าได้เก็บไปใช้
หม้อเดือดแล้วก็ใส่จ้ะ ใส่ผัก
ด้วย หรือว่าของเอาไปแจกคนอื่น แล้วเราไอ้เนี่ยกระเป๋าไว้ใช้เอง
ผมเป็นผม ผมก็กระเป๋านี้ เอ๊ะ กระเป๋านี้เหมาะกับผู้ชายผู้หญิงนะ
ได้หมด
ใส่ผักใส่เห็ดจ้ะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะแยกเลยกระเป๋าเนี่ยไปต่างหากให้สาวๆ ให้แฟนบอกว่าเนี่ย
ให้สาวๆ
ให้สาวๆ อีกนะภรรยาคุณชวน
เดี๋ยว ระวังบ้านแตก
ไม่ใช่ คุยกันก็ได้
เป็น
หมูเห็ดเป็ดไก่ขนลงหมดจ้าครั้ง
แยกเลยแยก
กระเป๋าดูดีมากบอกเลยกระเป๋าดูดีมาก
เดียวจอด
ซึ่งในกระเป๋าจะมีการ์ด
เราขี้เกียจจุ่ม
แขกโชว์ซิเนี่ย
เราแบบคิดเผื่อแล้วนะคะก็มี
เกียจจุ่มจ้ะปิดไว้
We wish you a Merry Christmas and Happy New Year แล้วก็ Your Voice Matter ก็เป็น
เป็นการ์ดสำหรับเขียนอวยพร
ส่งความสุข
ครับ
ค่ะเก๋เนาะออกแบบมาแบบเท่เก๋ไก๋มากเลยอ่ะ
เนาะ ซึ่งกระเป๋านี้คุณชูวัฒน์ดูดีๆนะกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่มีก้น เห็นป่ะ
ก้นใหญ่มาก
ก้นใหญ่มาก
ก้นใหญ่เหมือนคนแบบออกแบบ
นะแล้วก็มีแม่เหล็ก
นี่มันบอกใบ้อะไร
มีแม่เหล็กนะ
ติด
ติดอยู่นะ
ไม่พอ
ไม่พอนะครับข้างในมีสายครับนี่
โอ้
สายเนี่ย
นี่พอสายนะมันมี
น้ำพริกกลางกุ้งเหลือก็ปกติ9 บาท
มาจ้ามาเบิ่งกัน
ครับได้ทั้งสอง
หม้อเดือดบ่
หมูแผ่นตา
แม่หม้อเดือดจ้า
และ Voice
<laughs> บึบบึบบึบเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บ มาจ้า
เท่าที่ผมจำได้ไม่เคยลงราคา
ชืบกินนำกัน
นะฮะ
กินนำกันกินนำกันกินนำกัน
ซื้อเยอะตอนที่
<laughs>
2 4ได้อาจจะใช่
กินนำกันเด้อจ้า
39
กินได้เลยจ้ะ
ใช้กลับบ้านนะฮะอย่างคุณแขกเนี่ย
กินไปเรื่อยๆ
ไปแจกเขาอยู่บ้าน
ขอโทษครับซื้อน้ำพริกกล้ามเนื้อมาด้วย
กินไปเรื่อยๆจ้ะ
ตลอดเวลา
กินไปเรื่อยๆจ้า ผ่อนไฟก่อน
สวย
ผ่อนไฟนิดนึงอู้สุดยอด น้ำจิ้มเราจะเอารสชาติไหนดี ลองมึงรสชาตินี่ดู นี่อย่างน้ำพริก อย่างก็ ซีฟู้ดไปป่ะ ผ่อนแล้ว กินผู้เดียวผู้ดีดีแฟนน้องบ่มี หมูอยู่ไหนหมู
เพราะว่าแขกต้องการให้เห็นความกว้างของตรงนี้แล้วก็มี
น่าเผ็ดนะเนี่ย ต้องเผ็ดแน่นอนเลยจ้ะ
เห็นไหมคะมันจะเห็น
หม้อนี้มันเก็บความร้อนได้จ้ะนี่ เก็บความร้อนได้มากเลย
ว่า
เนี่ยดูดิ
กระเป๋าตัวนี้
เบาๆ
ก็แน่นอนเลยทำเฉพาะ
เอ้ยแซ่บ
ของเรา
แซ่บแต่บ่ทันกินแต่พี่น้อง
ไม่ได้
เปิดท้องนะฮะ1,299 บาทครับมีให้เลือก2สีครับ
ต้องตักออกมาไว้ให้มันเย็นก่อนจ้า
แค่ของเนี่ยแค่ของเนี่ยนะพอบอกว่าของอย่างเดียวเนี่ยก็ราคาถูกกว่าปกติแล้วเพราะกระเป๋าหนึ่ง490ราคาเต็มเป็น1835ลดค่ากระเป๋าไปเนี่ย
ฉันต้องกินเนื้อเยอะๆนะ
ถูก
ถูก
เฉพาะค่ากระเป๋านี่ผมว่าถ้าสมมุติว่าทำขายเนี่ยน่าจะขายได้ 499
บำรุงจ้า
490ไง
สมมุติว่าเราทำขายนะ
ต้อง 490
ต้องบำรุงจ้ะ
ไม่ limited สมมุตินะ
อ๋อนี่คือตั้งราคาให้ใช่ไหม
499ใช่ผมว่าเฉพาะตัวกระเป๋ามูลค่าเดี๋ยวไม่ได้ค่าออกแบบเท่าไหร่
เอามาปิดหัวมันดอกพี่น้อง
ค่าออกแบบเป็นพันใช่ไหม
เอามาเซียมน้ำกันจ้า
กำลังดูว่าของคือแขกกำลังนั่งพินิจพิจารณาของที่อยู่ในเซตอะค่ะจริงๆแล้วลำพังป๊อปคอร์นกับโกโก้อะ
เป็นตาแซ่บแท้ มันเป็นตาห่อนแต่พี่น้อง
ก็เยอะแล้วนะและนี่ยังจะมีคลองแคลงมีเฮ
ใช่
เม็ดหยังกินอย่างเดียวตัวนี้
เซลนัท คือถ้าเอากาแฟเอาโกโก้ออกอะลำพังมีแค่คลองแคลงเฮเซลนัทแล้วก็ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
โอเคจ้ะ
ก็หรู
ก็ได้
ก็หรูแล้ว
แล้วก็หรูแล้วนี่คือ
เออ
น้ำจิ้มแซ่บอยู่ออกเปรี้ยว
แล้วเข้านี่ก็เป็นรสชาติที่แปลกแล้ว
ไม่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณชูวัฒน์ว่าพวกเราอ่ะก็ซื้อของเอามาแล้วก็สวัสดีปีใหม่ให้คนละชิ้น
ฮะ
ให้คนละชิ้นให้คนละชิ้น
ฮะเอาไปเลยฮะ
แล้วเราเก็บถุงอีก
ใช่เราก็เก็บถุ
ทุกคนอยากได้ถุงหมดเลย
ง
เก็บถุงเอาไว้
สรุป ทุกคนอยากได้ถุง
ถือว่าเราจ่ายมา 1,299เราได้ของหลายชิ้นเราก็แจกได้หมดเลย
ตาเด็กสมบูรณ์
ใช่
เพราะอย่างเดียวเนี่ยก็390แล้วถูกป่ะอันนี้ 179อันนี้179เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
แซ่บจ้ะ
เนี่ย
ซื้อ
ทุกอย่างเนี่ยฮะไปหลายงานก็ซื้อจับฉลากซื้อจับฉลากแล้วกระเป๋าก็เก็บไว้
ถูกเนี่ยคุณชูวัฒน์ก็กินโกโก้เองถูกป่ะก็ได้อีก
หมูก็กรอบกรอบ
ก็ได้
ยังมีถุงไว้ใช้อีก
ไม่ต้องห่วงนะโกโก้เดี๋ยวแป๊บนึงก็หมดเพราะกินทุกวัน
อืม อืม
จริงเหรอกินทุกวันจริงเหรอ
เกือบทุกวัน
เพราะว่ามัน sugar free
ก็เรียกว่าทุกวัน
อืม
สมชื่อ
มันกิน
เต้าหู้
รายการเขา
ง่ายอ่ะ
เต้าหู้ลองมั้ง
คือเราก็เอาน้ำอุ่นน้ำร้อนใช่ไหมเข้าเวฟแล้วก็เอานี้มาตามชง
แต่จริงให้ดีคือใส่นม
ใช่ใช่
อุ่น
อืม
นมอุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซต New Year ของเรามี2เซตด้วยกันย้ำนะครับว่าเซตที่เป็นของใช้คือตรงนี้นะครับกระเป๋าคอลเลคชันใหม่1 ใบ
แซ่บ กินนี่โดยบ่ต้องกินข้าวเย็น
กระบอก Daily Dose ยาสีฟัน2น้ำยาบ้วนปาก1แล้วก็สบู่3ก้อน
1,835
ญี่ปุ่นเขาจำกัดเนื้อจ้ะ
แต่เราขาย 1,299
3 เดือนนี่เขาจะเริ่มเลยเนื้ออ่อน
ใช่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับหรือ เซตของกินยอดนิยมของเราไม่ว่าจะเป็นกาแฟครีมอาเซโรรากินแล้วผิวสวยเด้ง
เนื้อกรอบ เนื้อหมู
อืม
นะครับ
ป๊อปคอร์นทัฟเฟิล
ครับทัฟเฟิลชาเออร์เกรย์
ครับ
อะไรนะ
ฮาเซนัท
แล้วก็คลองแคง
ของแข็ง
แล้วก็ช็อกโกแลตโกโก้และ
ครับ 1,836 บาท
แล้วก็ถุงใบนี้
ครับรวมถุงนะฮะ1,836เราไม่ขายเราขาย1,299
ไม่คือแขกกำลังคิดว่าราคากระเช้าที่ซื้อทั่วไปเวลาเอาไปให้ของขวัญนะก็ราคาประมาณนี้ใช่ป่ะ
แพงกว่านี้ด้วย1,500 1,600 อะไรนะใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ย1,299อ่ะแต่ว่าของอ่ะกินได้ทุกชิ้น
อืม
ใช้งานได้จริงทุกชิ้นเพราะในกระเช้ามันจะมีการเล่นกลนิดนึงอะค่ะมันจะมีของที่ใส่มาเพื่อให้มัน
แซ่บมาก
ดู
ดูใหญ่
กล่องเปล่ากล่องเปล่าแล้วก็เอาข้างในมาโชว์ข้างนอกมา
ฟูอ่ะ นี่ กล่องเปล่า
ไม่
เงาะกระป๋องอะไรก็ไม่รู้เออ
ไม่หรือบางทีเอาแครกเกอร์แบบซึ่งมันไม่ได้อร่อยแล้วปกติเราก็ไม่ซื้อกินด้วยตัวเองอะแต่ว่าเอากล่องแครกเกอร์นั้นไปใส่เพราะสีมันสวยรูปทรงมันได้มันมีตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษที่ทำให้ดูแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนรับอะรับไปแล้วมันก็นั่งจ้องแล้วก็แบบ
อืม อืม เอออินเตอร์
แล้วก็กลายเป็นของแบบหมดอายุไปเฉยๆอยู่ในบ้านจนแบบหลังปีใหม่ก็แล้วหลังสงกรานต์ก็แล้วของในกระเช้าหลายๆอย่างอะหมดอายุขึ้นราไปโดยที่ผู้รับก็รู้สึกว่าเออเขาก็เอามาให้ตามวาระโอกาสแต่ไม่ได้มีความขัดมีความคือบางทีงานซื้อกระเช้ามันเป็นงานแบบทำให้จบอะ
อืม อืม
ชอบเส้นจ้ะ
อืม
ทำให้งานตรงเนี้ยจบลงแล้วแจกครบ
ชอบยำวุ้นเส้นมาก
เพราะฉะนั้นแขกก็เลยแบบว่า
อืม
ดูไม่คิดดูไม่คิด
ไหน ดูไม่คิดแต่อันเนี้ยของ Voice ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคือลำพังที่เราไม่ได้พาเราเป็นกล่องของขวัญนะทุกชิ้นมันผ่านการคิดมาอย่างดีว่า
ยำวุ้นเส้นกับเนื้อนี่มักหยังติ น้อยมักเนื้อพุ่นแหล้ว <laughs> เห็นว่ากินหยังเส้นดิ
กินได้จริงกินได้อร่อย
ว่ามีเลือด
อืม
น้ำยาบ้วนปากเป็นน้ำยาบ้วนปากคุณภาพสูงมีสมุนไพรแบบเกือบ20ตัวยาสีฟันปกติอะเราก็ใช้จนแบบรู้สึกว่านี่เป็นยาสีฟันที่แบบโคตรดีอะกลับไป
อ๋อกรอบ
อืม
ใช้ยี่ห้ออื่นก็ลำบากใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แซ่บจ้ะ
คือเราไม่ได้ทำของมาเพื่อที่จะยัดใส่กระเช้าให้มันเต็ม
อืม
เราทำของทุกชิ้นมาเพื่อที่จะกินได้จริงใช้ได้จริงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วพอมาจัดรวมเซตเพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่อ่ะเราการันตีว่าคนที่ได้รับถุงของขวัญ
ฮ่า
จาก Voice
อย่ามาแต่สิสดฮ้อนๆเย็นก่อน
ทุกคนจะรู้สึกว่า ไม่ได้สักแต่ซื้อให้มันจบงานนะ
ถ้าแต่สิสดฮ้อนๆ
อืม
ไม่ได้ให้เสร็จ checklist ว่าคุณให้คนนี้แล้วคุณให้คนนี้คนนี้ได้รับแล้ว
เย็นก่อนเด้อพี่น้อง
อ่า
แล้วมันก็ไม่ได้มีตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่
ใช่
คุณจะไม่ได้ซ้ำกับใครแน่นอน
ค่ะใช่
เออผมเลยคิดว่าถ้าผมจะซื้อเซตที่สองของเราเนี่ยนะคุณชวัฒน์เอาไปให้ออฟฟิศได้เลยนะเพราะว่าออฟฟิศหนึ่งเนี่ยก็แบ่งกินป๊อปคอร์นก็ได้คุณมีกาแฟกินด้วยคุณมีช็อกโกแลตด้วยมี
ได้
อืม
โกโก้ด้วย
ฮะ
มีชาด้วย
มีชาด้วยมีคองแคงมีโอ้เออเนี่ยแบ่ง
เหมาะเหมาะ
เหมาะแบ่งออฟฟิศได้
มัน เช่นเพื่อนเราบกสำนัก
ค่ะ
เนี่ย
นิ่ม
งานเนี้ย
ยกให้
มาก
เออ
ชาประชาไทยหนึ่งถุง
ขอบคุณครับ
เออยกไปให้
อย่างนี้เป็นต้น
เต้าหู้ก็นิ่มมาก
ผมข้ามไปให้ NBT ถุงหนึ่ง PPTV ถุงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่อย่างเก๋เนี่ย
ผลิตจาก
เออ
เพื่อนเยอะเพราะฉะนั้นเก๋จองไปเลย20ใบ
ถั่วจ้ะ
เอออย่างนั้นเลย
เพราะว่าเทรนด์ของการทำกล่องของขวัญมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนที่เราได้รับจาก LINE MAN ใช่ไหมคะเราก็ได้เกลือมา
อืม
ขวดหนึ่งได้พริกไทยที่คัดสรรมาแล้วไข่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่เป็นขยะมันเอาไปใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
คนอยากได้เกลือเอาเกลือไปใครอยากจะใช้พริกไทยก็เอาพริกไทยไป
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจสินค้าของเรานะครับไปได้นะครับที่ shop.shopvoicetv.shop หรือว่าโทรมา 021148114 หรือจะไปที่แอดไลน์ @voiceplaza ก็ได้นะครับก็จะมีคนรับโทรศัพท์สินค้าเหล่านี้ พิเศษจริงๆราคานี้มีถึงเพียงแค่วันที่ 9 มกราคม 66 เท่านั้น
หรือว่าสำหรับคนที่แบบไม่ชอบการจัดเซตไม่ชอบกระเช้าหรืออะไรอยากซื้อสินค้าอยากได้ของขวัญให้ คนที่เราอยากส่งความคิดถึงหรือส่งความปรารถนาดีไปให้เรายังมีหมวกนะ
อืม เออ
บางทีซื้อหมวกก็ได้ใช้จริงหรือบางทีซื้อเสื้อยืดไปก็ได้ใช้จริงหรือ
อืม
อ้าฮ้อน
บางทีผ้าพันคอ
ตาย
Your Voice Matter ราคามันไม่ได้สูงมากนะ
โอ้ ย
ใช่
คะราคาแบบ
600กว่าบาท
600กว่าบาทซื้อแล้วก็เราก็ห่อให้อย่างดีก็สามารถ600กว่าบาทเนี่ยก็สามารถมอบเป็นของขวัญที่ไม่ซ้ำใครได้
บ่เห็นไอว่าแต่เย็นล่ะ โอ้ย ตายฉัน
แต่ว่าถ้าเพื่อสุขภาพนะพี่นะฝากของมาคุณแขก
ร้อน
ค่ะ
ลดอะไรกันขนาดนี้เนี่ย โปรที่ 1 นี่ครับ
อ๋อลดด้วยเหรอมีลดด้วย
โปรที่1นะครับ เส้นคอลลาเจน3 เหลือ
อืม
1,790 หรือโปรไบโอติก3เหลือ
อืม
2,890 หรืออะเซโรล่า3เหลือ 1,490 ซื้อเซตใดเซตหนึ่งก็ได้นะครับ ที่แบบว่า1เซตเอาไป3กระปุกเนี่ยนะครับ แถมแก้วใสด้วยนะครับ
โอ้แถมแก้วด้วย
2 ใช่
ค่ะ
เซตนี้ก็ถือว่าถูกมาก แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเซต all in one คุณชมที่เราเคยขายจำได้ไหมเซต all in one ที่เป็น3กระปุกอะราคาปกติเนี่ยมันก็
อืม
1990 แหละ แต่ว่าเราขอให้ทุกคนซื้อ3เซตเสีย3เซตคุณได้ไป9กระปุกคุณก็ไปแบ่งให้ใครก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าซื้อไปปุ๊บ3เซตแถมอะไรรู้ไหมครับ แถมกระเป๋าไทเวก
โอ้โห
แถมกระเป๋าไทเวกมูลค่า
อันนี้
1,090 บาททันที
เห็ดเข็มทองสดๆพี่น้อง
สี
สีเลือกได้เลย เลือกได้ขาวหรือดำก็ได้เลย
โอเค อันนี้1,090 บาทนะ
เอาไปเลย
อันนี้ซื้อไปขายแล้วแหละ
อันนี้
<laughs> ซื้อไปขายต่อ
ได้ไป 9 กระปุก
เกือบจะได้
ได้ไป 9กระปุก แล้วก็นี่ได้กระเป๋าด้วย
คือปกติสองใบมันก็เซ็ตหนึ่งแล้วนะ
เออ
สามกระปุกนั่นน่ะ
ต้องกินเนื้อเยอะๆจ้ะ
อันนี้ใจป้ำมากใจป้ำมาก
ใช
จะได้แข็ง่แรงจะได้ไม่หนาว
แล้วก็มีกระเป๋าแตกต่าง
ใช่ใช่
กระเป๋านี่มีสไตล์มากนะ
ใช่
ยังมีทั้งสีดำสีขาวเลือก
นี่ลูกชิ้นตัวนี้
ใช่
ได้นะครับ
อ้าว แต่สำหรับ
สามเซตใช่ไหม สามเซตสำหรับฮินะฮินะ
ใช่ต้องซื้อ3เซตที่เป็น3เซตทดลองก็คือ
ค่ะเท่าไหร่นะพี่เก๋เท่าไหร่นะ
5970
ก็คือ 1,990คูณ3แต่แถมใบนี้ให้
5970 ถูก
โอ้โหโคตรคุ้ม คืออันเนี้ยก็ถ้าเป็นแขกคือแขกซื้อไปขายต่อนะ
อร่อยกว่าไปกินในร้านจ้ะ
แต่อันนี้น่า
ประหยัดเงิน
ซื้อขายต่อคุณแจกไม่
จริงๆไม่ก็คือคนที่อยากได้อยู่แล้วเราก็
ในร้านนะโอ้ยเปลืองเงินจ้ะ
ซื้อไปเลยมาแชร์กันสามกับ
ใช่ใช่ใช่
สาม
ไม่แต่คุณไม่
ใช่
แพง
อยากได้กระเป๋านี้อยากไปขายต่อจริงๆแนะนำเซตที่3
ค่าล้างถ้วยล้างจานเขาเนาะ
โหดกว่า
เอานี่
ก็คือโปรไบโอติก3คอลลาเจน3รวมกันเนี่ย4680ใช่ไหม
อือหือ
แถมอะเซโรล่าไปอีก2
อ่า
งงไหม
มันก็คือ
นานๆไปได้อยู่จ้ะ
ได้ 11 กระปุกขาดอะเซอร่า
ได้ 11 กระปุก ไม่ได้8กระปุกสิโปรไบโอติก3
ก็
อ่า
คอลลาเจน3 แถมอะเซ
อ่า
อ๋อ
โรล่าไป2 ราคาทั้งสิ้น4680เอง
คือแทนที่เราจะซื้อทั้งสามอันอะเราซื้อแค่สองและอีกอันหนึ่งอะเราได้เป็นตัวแถม
ใช่
เราได้อะเซโรล่าเราไม่ต้องซื้ออะเซโรล่าเพราะมันเป็นตัวแถมแต่เราต้องซื้อโปรกับ
ใช่
คอลลาเจนให้ถึง
ใช่ใช่
อืม
ซื้อให้ถึง
ก็ซื้อคอลลาเจน3กระปุกเองโปรไบโอติก3 กระปุก
คือแปลว่าเราไอ้เก้ากระปุกเซตเดิมเนี่ยนะเราดึงอะเซลล่าออกไปหนึ่งกระปุก
อ่า
ไปพัน
ใช่
โอ้นี่คิดเร็วเลยเนี่ย
คิดเร็วอ่ะคือที่คิดในใจมากเลยอ่ะ
ผมคิดอยู่แล้วรอโปรไว้เนี่ย
ไม่ไม่เพราะจากคนที่อย่างพวกเราที่กินโปรไบโอติกอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คุ้มมากเพราะคอลลาเจนก็กินอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คุ้มจริงๆแล้วก็
ใช่ อ่า คือแขกอะถ้าแขกซื้อก็คือตัวแขกเองอะแขกกินอะเซโรล่ากับโปรไบโอติกส่วนคอลลาเจนนะแม่แขกกิน
ให้แม่ เห็นไหม
ก็คือแบ่งไงเพราะแม่ไม่ได้กิน
ก่อนจ้า
มัน
โปรแม่กินคอมบูชาอยู่แล้ว
รู้สึกว่าจะ
แล้วแม่ก็ไม่กินอะเซโรล่า
โอเคแล้วจ้ะ โอเคได้อจ้ะพี่น้อง
แม่ต้องการที่
คอลลาเจน
คอลลาเจนมากกว่า
แซ่บจ้ะ
เนี่ย
มื้อนี้
ถูกไหมเพราะฉะนั้นสนใจสินค้านะครับ
บ่มีแนวสิเว้าสู่ฟังดอกจ้า
ไม่ได้แก้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้แก้วไม่ได้แก้ว
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
มีเซตแรกเท่านั้นที่ได้แก้ว
เซตแรกได้แก้วเพราะเซตแรกนี่แบบโหคุณซื้ออย่างละสามไง
กินหยังก็คุยเล่นไปนี่แหละจ้ะ
ก็ได้ไป เอาไว้ชงใสๆสวยๆ
ซื้ออย่างละสามนี่คือได้กระเป๋า
ใช่ไม่ซื้อเซตที่เป็น
คุยกับไอ้ YouTube
ใช่เซตที่เป็น9 กระปุกอ่ะ
คือมีหมู่นี่
ได้กระเป๋าแน่นอน
เพียงบ่เหงา
สวยโอ้ยปีใหม่ทั้งทีงง
โอ้ งงไปหมด
เอาเป็นว่าทวนกันอีกทีนึงนี่
ไปหมด
หม้อเก็บความร้อนได้
เซตนี้ใส่กล่องสวยงาม
พรีเมียม อากล่องอลังการของเรา
นะ2023
หิวก็กิน
ราคาเต็ม
คุณผู้ชมดูนะดูนะ
อีกได้
2767
ดูในจอนะดูความสวยของกล่องว่าเวลาจัดลงกล่องแล้วมันสวยแบบนั้นเลยอะแล้วมันแค่2023บาท
มีทั้ง ยาสีฟัน 1สเปรย์แอลกอฮอล์2น้ำยาบ้วนปาก1ก้านหอมกลิ่นอินฮับ1สบู่เหลว3ขวดสวยงามนะครับ
กินได้ทั้งคืน เราก็ปิดไฟซะบาด
กล่องบึ้มบึ้มมากเก็บไปได้
เนาะ เก็บความร้อนได้จ้ะ
2026 เหลือแค่2023
เซต New Year
หม้อดินญี่ปุ่น
1ก็คือเซตของใช้ใช่ไหมครับกระบอกน้ำ tumbler
ถูกๆได้นี่จ้ะบ่แพงนี่
ยาสีฟัน2 หลอด
ถูกมาก
สบู่ 3 ก้อน
หม้อละ
น้ำยาบ้วน
น้ำยาบ้วนปาก1 และกระเป๋า
ใบละ
กระเป๋า
กิ๊บเก๋ของเรา ราคาเต็มเท่าไหร่นะ18
ใบนี้
200กว่าบาทตอนน่ะ
12 1835 ราคาเต็มขายแค่1299
ส่วนเซตของกินที่เหมาะให้กับออฟฟิศ
ค่ะ
มาถึง 300
วางแบบแป๊บเดียวก็หมดแล้วฮะชุดนี้นะก็มี
มีอะไรบ้าง
บอกละเนี่ยป๊อปคอร์นทัฟไอ้ทัฟเฟิลนะฮะมีชาเออร์เกมีคองแคงมีฮาเซนัทมี
ป๊อปคอร์น ทัฟเฟิล
ฉันก็บ่ไปซื้ออยู่ร้านมือหนึ่งแหละ
โกโก้ นะมี 3 in 1 กาแฟแล้วกระเป๋าใบนี้ฮะ
เนาะฉันก็ซื้ออยู่ร้านมือสองจ้ะแต่ว่าก็เป็นของใหม่เด้เนี่ย
ที่
1836ราคาเต็ม
ร้านมือสองแต่เป็นของใหม่
เหลือ
1299 ครับ
จ้ะ
กระเป๋านี้ย้ำนะครับว่าไม่มีขาย
มือสอง
ใช่
แยกเดี่ยวๆนะครับใบนี้สีนี้
แต่เป็นของใหม่เลยเนี่ยมือแรกเลยบ่ทันได้เคยใส่จักเทื่อ
ใบนี้สีนี้ไม่มีขายแยกเดี่ยวๆสนใจสินค้าของเราเข้าไปที่
ราคาร้านมือสองนะจ๊ะ
voicetv.shop
แต่ของน่ะดีจ้ะเสื้อผ้ามื้อนั้นร้านมือสอง
หรือว่า 021148114 นะครับหรือว่าแอดไลน์ @voiceplaza
ดีเบิด
แย่ว่ะอยากได้แต่กระเป๋า
เฮ้ย
มันเป็นของใหม่จริงๆเราอย่างอื่น
ค่ะ
เราไปลิ้มลองไปหมดแล้ว
มันก็มีแบบบ่ทันใส่และแบบใส่แล้วนะจ๊ะ
นะเพราะฉะนั้นสนใจสินค้าของเรานะครับ 021148114 นะครับโทรมาคุยกับเราได้นะครับ
แต่ว่าประเภทหมออย่างนี้เขาโละออกจากร้านมือแรกแล้วมาขายจ้ะ
โปรโมชั่นแบบนี้มีจนถึงวันที่ 9 มกราคม
ขายต่อในกล่องเลยเด้นี่ซื้อมาในกล่อง
ก็ซื้อไว้ก่อนสามารถนำไปให้ของขวัญในวโรกาสอื่นๆที่ไม่ใช่ปีใหม่ได้แต่ว่าเราขายช่วงปีใหม่เฉยๆไม่
ยังอยู่ในกล่องจ้ะ
นะครับ
ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับนะคะ
จากนี้ไปบ่ไกลจ้ะปั่นจักรยานไปฮอด
เอาไปให้วาเลนไทน์ขึ้นบ้านใหม่เลยได้ไม่เป็นไร
มีทุกอย่างเครื่องดนตรี
จริงๆก็มีผมก็นั่งคิดว่าถวายสังฆทานก็ได้
เครื่องกีฬา
ได้นี่ได้เนี่ยชุดนี้ได้
เครื่องครัว
ค่ะ
นะครับหมดเวลาของวัดพลาซ่าแล้วนะครับเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
มีครบจบที่เดียว ราคาประหยัด แต่ของคุณภาพ
アーモンドと大豆の相乗効果がすごい。
โอเคด้วยจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม
キッコーマン豆乳飲料アーモンドプラス。
ด้วยเด้อ ช่วงนี้ว่างๆต่อไปก็ทำงานนึกเอาเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Wake Up Thailand นะครับ ตื่นมารับอาหาร
ช่วงนี้งานถ้าเปิดก็จะเลิกอยู่ประมาณทุ่มหนึ่ง
สวัสดีครับคุณดิวนะครับ
โอ้วันละ 2 ชั่วโมง
ก็นี่คำถามวันนี้นะฮะทีมตั้งคำถามไม่รี
2 ชั่วโมงตายตัวจ้ะ เสาร์อาทิตย์หยุด
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะฮะคืออันนี้คำถามเขาตั้งมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยเช็คกระแสนิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมโหวตกันได้นะครับคำถามในวันนี้เนี่ยซึ่งทีมงานได้ตั้ง
เงินเดือนฉันก็สิอยู่ประมาณ 40,000
เริ่มด้วย
50,000 นี่แหละจ้า เหลือตัดนั่นตัดนี่แล้ว 5-6 หมื่น แต่ว่าก็โดนตัดนะจ้ะ
มือกันระหว่าง
คิดเป็นเงินไทยเฮานะ
สมคิดกับทีมคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะตกลงแล้วเนี่ยถ้าถามคุณเนี่ยถามคุณในวันนี้ก่อนอายุรัฐบาลจะหมดวาระเนี่ยนะครับ คุณอยาก
คิดเป็นเงินไทยเลยจ้ะ
แคนดิเดตนายก
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ อันนี้เป็น
อิ่ม
เช็คกระแสดูนิดนึงนะเพื่อไทย